เนื้อเปื่อยโอ้
เฮียคะ
ไป
เปลี่ยนหลอดที่หนูกำลังแตก ดูดไม่ขึ้น
ตุ๋นไปครับคำโตๆ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สาธุประดิษฐ์นะครับมาสาธุประดิษฐ์นะถ้าไม่แวะร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุนะถือว่ามาไม่ถึงนะครับยังไงเคยผมบอกว่าเมื่อก่อนทำงานอยู่แถวพระรามสามนะมากินบ่อยมากนะครับทุกคนร้านนี้ทีเด็ดเลยเขามีนี่เลยครับ นี่เต้าหู้ยี้นะครับทุกคนใส่กับน้ำจิ้มเด็ดมากครับ ตอนนี้นะผมได้สั่งไปแล้วนะครับเป็นเกาเหลานะทุกคนมาถึงนี่ก็ต้องสั่งเกาเหลานะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้ำเก๊กฮวยของเขาแซ่บมากชื่นใจมากนะครับทุกคนเดี๋ยวรอของมาครับเดี๋ยวมาปรุงน้ำจิ้มกันนี่ครับเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้นะครับทุกคนใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลย นี่ แล้วตามด้วยนี่เลยครับ นี่ พริกดองพริกดองลงมาเลย นี่ตามด้วยพริกพริกพริกลงไปเลย นี่ แล้วก็จะใส่น้ำนะครับผมจะใส่น้ำของเกาเหลาลงไปหน่อยนะ อืม อืมคนได้แล้ว อืม แซ่บมาก อันนี้เป็นเกาเหลาแบบมหาลัย อืมนี่ครับใส่ทุกอย่างเริ่มที่หมามก่อนเลยนะทุกคนลงไปอย่างนี้เลย หมามครับไปครับคำโตๆ อืม แซ่บมาก ดูดูเนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่มาก เนี่ย อันนี้เลย เนื้อเปื่อยนะครับลงนี้เลยราดลงไป นี่ครับไปครับ เนื้อเปื่อยโอ้
เฮียคะ
ไป
เปลี่ยนหลอดที่หนูกำลังแตก ดูดไม่ขึ้น
ฝั่งที่มันแตกจุ่ม
อร่อยมาก
ที่แตก ก็แตกทั้งคู่อะทีเนี้ย
ลูกชิ้นลูกชิ้น
เฮียตามถั่วงอกให้หน่อยดิมาสองรอบไม่เคยได้กินเลย
ถั่วงอกปกติไม่
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ไม่ให้ถ้าไม่ขอ เพราะลูกค้าส่วนมากไม่กินถั่วงอกไง
อ๋อเหรอ
นี่ครับลูกชิ้นลูกชิ้นเอ็น อ่ะ
อันนี้
กินเออเพิ่มแห้งเพิ่มแห้ง
เพิ่มลวกไปเหรอหรือว่าไง
อืม
เพิ่มแห้งไงไอ้ไอ้นั่นน่ะ
ทั้งหมดขาหมู
รู้สึกเวลาที่โชคไปกินร้านของไอ้สวย
มาเนี่ยมาลองเนื้อสดกันบ้างครับเนื้อสดเนื้อสด อืม จุ่มไปอย่างนี้เลยลุกไปอย่างนี้เลย ไปครับคำโต น้ำน้ำ อืม
ลูกค้าตั้งแต่บินมาก็ขายไปตามกล่อง แต่ตอนนั้นแบบไปนั่งรอ
อืม ผักกีริ้วผักกีริ้ว อืม ผักกีริ้วครับลงไม่คลุกอะน้ำจิ้มเราเลย อืม ไปครับ อืม
เดี๋ยวก็ตังค์ด้วยนะ
อืม
ถุงถุงแห้งเป็นชิ้นสองอย่าง
เอ็นเอ็น เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นเอ็น นี่ครับ เอ็น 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 นะทุกคนนี่จัดข้าวจัดข้าว อืมไปครับ
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
หนุบหนับมาก อืมครับลงกับข้าวไปเลย
ใส่ถุงเหรอ เอาไม่เมื่อกี้
อืมคำโตๆอีกแล้วไป อืม เยี่ยมมากมาอีกครับอีกจานนะทุกคนจานเดียวไม่อิ่มครับอันนี้เป็นเส้นหมี่น้ำตกนะครับนี่นี่เดี๋ยวเรามาปรุงกัน นี่ครับใส่เลยเต้าหู้ยี้ลงไปเลยครับ พริกครับลงไปเลย พริกดองครับ คนเลย ผักขี้ริ้วผักขี้ริ้ว ไป เต็มหมี่ใช่ไหม ไปครับ ร้อนไป เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นนี่เนื้อตุ๋น ชิ้นใหญ่ๆเลย อืม ตุ๋นไปครับคำโตๆ อืม ลูกชิ้นลูกชิ้น อืม ผ้าขี้ริ้วครับไปครับ อืมมาครับ อืม อืม แซ่บมาก ใครผ่านมาทางนี้นะครับแถวๆสาธุประดิษฐ์นะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุนะอร่อยมากเด็ดมากครับยิ่งเป็นนี่ครับน้ำตกรสชาติเข้มข้นมากนะมาตำกันได้นะครับไปแล้วครับแจ่มมากบ๊ายบาย